ชาวราศีเมถุนช่วงนี้จะมีเสน่ห์เป็นพิเศษนะฮะตั้งแต่วันที่ 22 ธันวาถึงวันที่ 15 มกรานะฮะเสน่ห์ที่นี้ไม่ใช่ว่าต้องเป็น เรื่องความรักความใคร่อย่างเดียวครับเป็นเสน่ห์ในการ คุยกับใครเจรจากับใครคุยเรื่องผลประโยชน์กับใคร หรือสั่งงานใคร หรือบางทีเรียกว่าขายงานกันนะฮะเป็นคน ต้องการจะคุยกับคนพิเศษเรื่องผลประโยชน์ในมุมต่างๆก็จะประสบผลสำเร็จ นี่คือ ดาวศุกร์ครับโคจรอยู่ในตำแหน่งคู่ครองโคจรเล็งดาวศุกร์คือดาวความรักดาวแห่งเสน่ห์เทพวีนัส จะโคจรเล็งนะครับหมายถึงดวงชะตาเสริม คนราศีเมถุนในเรื่องของความรักความผูกพัน ในเรื่องของมีคนมาชอบพอในช่วงนี้เป็นพิเศษ จะแอบชอบหรือชอบจริงหรือเปิดตัว เลขอย่างหนึ่งนะครับในช่วงนี้บางทีเขา มีคนชอบอัธยาศัย ในการที่เราคุยที่เราพูดนะฮะผมก็เลยมองว่า จากนี้ไปนะครับดาวศุกร์จะให้คุณตั้งแต่22ก็คือผ่านมานะครับจนถึงวันที่15มกรา เรื่องต่างๆมีดังนี้เรื่องแรกครับอย่างที่บอกตอนแรกนะฮะจังหวะดาวมันเด่นเลยนะ ในเรื่องของดาวศุกร์โคจรเล็งมันจะมีคนมาชอบนะฮะหรือความรักเด่นนะฮะหรือว่าช่วงนี้หน้าตาดีมีเสน่ห์นะฮะดาวศุกร์ดาวเสน่ห์จริงๆคำว่าหน้าตาดีมีเสน่ห์เนี่ย มันแล้วแต่มุมมองคนนะ บางคนบอกโอ้คนนี้สวยบางคนบอกธรรมดาแต่อย่างน้อยให้รู้ว่า เสน่ห์หรือออร่าที่ออกมานะครับมันดึงดูดคนนะฮะถ้าเราค้าขาย เราพูดคุยด้วยความจริงใจสนุกมีความสุขในการคุยอธิบายก็ฟังเขาชอบเฉยเลย คือมีความเป็นตัวของตัวเองนะฮะหรือมีสิ่งที่เราอยากให้เขา รู้สึกดีบางอย่างด้วยนะฮะแล้วก็คุยด้วยสิ่งนั้นนะฮะเขาก็รู้สึกพึงพอใจเรานะครับมันก็เป็นเสน่ห์ที่เขามองเราในมุมบวกนะครับฉะนั้นชาวราศีเมถุน ถ้ามีเรื่อง ทำอะไรในช่วงนี้ ให้รู้เลยครับว่าจังหวะดาวมันเด่นในมุมที่1มีคนชอบ2ขายงานได้ว่าขายงานได้ครับเพื่อนๆครับดูอย่างนะฮะถ้าสมมติว่าเรามีไอเดียหรือความคิดนะฮะอยากทำในส่วนตัวเป็นพิเศษครับ มีเกณฑ์ ทำสำเร็จนะฮะเสน่ห์ที่นี้มันหมายถึงว่าบางทีความรู้สึกดีในการคุยกับเรา มันไม่จำเป็นว่าต้องชอบพอในมุมอื่นเนาะ แต่ว่ามันดีในมุมที่ เราสามารถโน้มน้าวใจเขาได้นะฮะฉะนั้นถ้าใครค้าขายมันก็เด่นเลยเพราะว่า สามารถคุยแล้วเขาเชื่อถือ คุยกับคู่ค้าคู่เจรจาก็เด่นเพราะว่าดาวมันดียิ่งดาวศุกร์ในโคจรเจอทั้งดาวอาทิตย์ดาวอังคารเนี่ยมันเรียกว่า ได้ตำแหน่งคู่มิตรแล้วก็เรื่องของคู่สมพลครับภาษาดาวฟังมันผ่านไปเพราะว่า มันมีคำตอบของมันในมุมที่เราฟังเข้าใจ ก็หมายถึงประสิทธิภาพ การทำงานนะฮะ หรือ ประสิทธิภาพการแก้ปัญหาต่างๆนานาถือว่าน่าพอใจนะครับนี่คือจุดเด่น ข้อ 2 คือช่วงนี้มีคนเมตตานะฮะเวลาที่ เราเดือดร้อนนะครับหรือไม่สบายใจหรือความกังวลใจสิ่งก็ตามเราจะเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใคร ก็มีเกณฑ์สำเร็จนะฮะข้อต่อมา ถ้ามองดูความรักนะครับช่วงนี้ดูความรักเด่นถ้าโสดอยู่คุยกับใครช่วงนี้มันจะมีโอกาสที่จะสนิทกันไวมาก หรือถ้ามีคู่แฟนแล้วนะฮะช่วงนี้ดวงเวลา พบเจอหรือมี วานให้ช่วยเหลือเรื่องต่างๆนานาแฟนจะช่วยได้เต็มที่หรือมีกำลังช่วยเราได้เต็มที่นะฮะช่วงนี้เด่นนะครับ แม้แต่โสดอยู่นะครับ เสน่ห์แรงประมาณว่า มีคนแอบชอบ บางทีมีคู่แล้วก็ยังมีคนชอบก็มีนะฮะมันแล้วแต่สถานะแล้วก็ความรู้สึกของคนเรามันห้ามไม่ได้แต่ว่า เราห้ามตัวเองได้นะครับก็เราบอกว่าถ้าใครที่มีคู่แฟนแล้วมีคนเข้ามาในชีวิตนะฮะก็พยายาม เว้นระยะห่าง ที่มันพอดีพอดีนะบางคนไม่ต้องทำงานร่วมด้วยนะฮะ ฉะนั้นช่วงนี้ครับระวังเรื่องของความรักความใคร่ ในมุมบวกก็คือมีคนชอบ ซื้อของขายของได้ แต่ในมุมลบก็ต้องระวังภัย ที่มีคนเข้ามาอาจจะอยากรู้จักเรา อยากจะใกล้ชิดเรานะครับนี่ก็ต้องระวังข้อต่อมาข้อดีครับ การที่ดาวศุกร์ย้ายในมุมแบบนี้นะครับ มันเป็นดวงที่มีคนช่วยเหลือ เผื่อเพื่อนมีเรื่องต้องคิดต้องทำต้องคุยต้องแก้หรือขอความช่วยเหลือจากใครจะประสบผลสำเร็จนะครับอันนี้คือจุดเด่นเลยนะครับ ดาวศุกร์สัมพันธ์กับดาวอังคารดาวคู่มิตรนะครับคู่มิตรมันหมายถึงการช่วยเหลือเกื้อกูล มันหมายถึงการที่ มีโอกาสนะครับ จะมีคนมาแอบชอบมากกว่าหนึ่งคนนะฮะหรือบางที จะมีเหตุให้ เกิดปัญหาเรื่องชีวิตคู่ได้ต้องระวังนะครับ บางทีเสน่ห์การบริหารเสน่ห์ทำให้ เราเดือดร้อนได้นะฮะถ้าใครที่มีคู่แฟนแล้วนะครับแต่ต้องบอกก่อนนะว่า จังหวะดาวในช่วงนี้ผมเน้นย้ำว่าถ้าเราสามารถใช้เสน่ห์ไปในการทำงานในการคุยงานในการ ขายงานนะครับจะประสบผลสำเร็จไปอย่างดีมุมดาวการเจรจาเด่นเผื่อจำเป็นต้องเจรจา เรื่องสำคัญสำคัญอะไรก็ตามแต่นี้ไปสามารถจะพูดคุยเจรจาได้นะครับ แต่จริงๆดาวพุธเจรจาเนี่ยโคจรอยู่ใน ตำแหน่งอรินะฮะโคจรมาจนถึงวันที่เดือน26นะครับหลัง26ไปนะครับ มุมดาววาจาเด่นพูดคุยคนเชื่อถือเชื่อฟังมีโอกาสได้เงินพิเศษ มีดวงการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงและได้กำไรหรือว่าอย่างน้อย มีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของการได้อะไรฟุกๆมา ดีนะครับ ได้อะไรที่ไม่คาดคิดมานะครับเกิดขึ้นแน่ๆ ข้อดีอีกประการครับจริงๆนะฮะในช่วงนี้ดาวพฤหัสที่โคจรทับที่เราอยู่นะฮะทับแต่วันที่23เมื่อดาวโคจรมาลักษณะนี้มันส่งผลให้มีผู้ใหญ่เมตตานะครับผู้ใหญ่ หัวหน้าผู้บังคับบัญชาลูกพี่รุ่นพี่ ท่านจะเมตตานะครับในทีก็เรียกว่า ดีในเรื่องของผู้ใหญ่มีอย่างน้อยก็มีคนเป็นกองหลังหรือคอยผลักดันเรานะครับ ช่วงนี้มีอะไรก็ปรึกษาหารือผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าผู้บัญชาหรือรุ่นพี่นะฮะหรือใครก็ตามที่เราไว้ใจนะครับเขาจะมีมุมมองที่ เราสามารถนำไปใช้ได้นะฮะแล้วก็จังหวะดาวข้อดีประการครับคือระยะเนี้ย มันมีโอกาสได้ซื้อของถูกใจนะฮะหรือของที่อยากได้มานานของที่โอ้ได้มาแล้วมีความสุขมากเลยนะครับบางคนมีหลายอย่างอะไรสักอย่างเลยนะครับแต่ให้รู้ว่า มันมีเกณฑ์ได้ในสิ่งที่ปกติเราก็ไม่ค่อยกล้าซื้อแต่จากนี้ไปมันจะกล้าซื้ออาจจะมีเงินพิเศษเข้าทำให้เรากล้าซื้อกล้าช็อปกล้าใช้ ฉะนั้นนะครับเรื่องของบทสรุปนะฮะ ก็มีข่าวดีเรื่องของการเงินนะครับแล้วก็เรื่องความรักนะฮะคนเมตตามีนะฮะแต่ต้องระมัดระวัง ป่วยสุขภาพร่างกายไม่ค่อยดีแล้วก็ระวังคนเข้าใจผิดนะครับจริงๆดาวพุธสัมพันธ์แบบนี้ จนถึงวันที่ 26 นะครับฉะนั้นใครที่ฟังคลิปนี้ก่อน 26 ก็ ระมัดระวังเหตุการณ์ต่างๆที่มันอาจจะไม่เป็นไปได้ดังใจอาจจะมีการเปลี่ยนแผน แต่พอหลัง 26 แล้วมันจะนิ่ง คุยกับผู้ใหญ่หัวหน้าสำเร็จ มีข่าวดีเรื่องของคนช่วยเหลือหรือเราไปช่วยเหลือใครแล้วสำเร็จ แล้วก็มีโอกาสใหม่ๆได้ทำได้พบได้ไปได้เจอหรือไปในที่ที่เราอยากไป ก็ถือว่าดาวมันเด่นเป็นพิเศษนะครับในช่วงนี้ครับโอเคครับโชคดีครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ